คาถาบูชาพระแม่ธรณี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสาเกรีสโตยะถาคังคาโสตังปวัตตันติ มาระเสนาปฏิฐาตุง อสักโกนโตปรายิงสุ ปารมิตานุภาเวนะ มาระเสนาปาราชิตา ทิโสทิสังปรายันติ วิทังเสนติอเสสโต ตัสสาเกรีสโตยะถาคังคาโสตังปวัตตันติ มาระเสนาปฏิฐาตุง อสักโกนโตปรายิงสุ ปารมิตานุภาเวนะ มาระเสนาปาราชิตา ทิโสทิสังปรายันติ วิทังเสนติอเสสโต ตัสสาเกรีสโตยะถาคังคาโสตังปวัตตันติ มาระเสนาปฏิฐาตุง อสักโกนโตปรายิงสุ ปารมิตานุภาเวนะ มาระเสนาปาราชิตา ทิโสทิสังปรายันติ วิทังเสนติอเสสโต อธิษฐานขอพร ขอความสำเร็จในหน้าที่การงาน เรื่องเกี่ยวข้องกับดิน การปลูกพืชธัญญาหาร การสร้างอาคารบ้านเรือน การค้าขายบ้านเรือนที่ดิน ขอให้มีความร่มเย็นเป็นสุข ขอให้พ้นจากการตกกรรมลำบาก ขอให้มีความสุขความเจริญสืบไป ขอให้แม่ธรณีคุ้มครองวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้ว ประวัติพระแม่ธรณี เป็นเทวีแห่งแผ่นดินค้ำจุนโลก ชีวิตมนุษย์ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย เนื่องจากพระพรหมเป็นผู้สร้างโลก ผืนดิน ท้องฟ้า และสรรพสัตว์ทั้งปวง จึงถือว่าเป็นพระรูปลักษณ์พระแม่ธรณี เกิดจากดินที่พระพรหมเป็นผู้สร้าง พระแม่ธรณีเป็นเทพนารีผู้มีรูปโฉมงดงาม กายเป็นสีดำ พระพักตร์รูปไข่ พระเกศาเป็นมวยยาว พระเนตรงามดังบัวสายน้ำเงิน พระอุระใหญ่ พระวรกายอรชร เอวเล็ก สะโพกผายกลมกลึง ลำแขนเรียวงามเหมือนงวงช้าง นิ้วเรียวยาวงามดังรำเทียน ไม่ชอบเจรจา พระโอษฐ์จะยิ้มแย้มอยู่เสมอ รักสงบ ไม่โอ้อวดฤทธิ์อวดปาฏิหาริย์กับใคร เป็นชายาพระพิรุณ อีกชาติหนึ่งเป็นเทพเทวีมีโฉมงาม พระแม่ธรณีได้รับการร้องขอให้พิทักษ์ชีวิตมนุษย์และสรรพสัตว์ รับหน้าที่เก็บมนุษย์ทุกคนไว้ในตัวเอง คือคนตายเผาลงดิน และคุ้มครองวิญญาณของคนตาย พร้อมเก็บของไว้ในท่านทั้งหมด ต่อมาไม่นาน มนุษย์ก็นับถือเป็นเทพแห่งไร่นาด้วย พระแม่ธรณีสามสิบวันของมนุษย์จะหลับเจ็ดวัน คือวันที่ชาวนาหยุดทำนา ช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จและตะเตรียมดินเพื่อทำนาต่อ ปาฏิหาริย์ครั้งหนึ่ง มีเหล่าอสูรและเหล่าพญามารจะทำร้ายพระพุทธเจ้า พระแม่ธรณีบีบน้ำออกจากมวยผม ซึ่งเก็บไว้จากการกรวดน้ำของพระพุทธเจ้า ในท่านั่งคูเข่า มือบีบมวยผม น้ำท่วมเหล่าหมู่อสูรและเหล่าพญามารจนแตกกระเจิง ไม่สามารถทำร้ายพระพุทธเจ้าได้